วันนี้มา
ลูกคู่ร่มไปห่อกันยังเนี่ยเจ้า
ลาบไก่ครับผม
เออว่ามัน
ชื่อนั้นมันจะใส่เบิด
ลาบไก่ไก่ชนนะครับ
ลุนหัวลุน หัวลุน
ไก่ชนประมาณ
บ่มีเขาเงินมันซาโลเล
เออ
ชนมาแล้วสองสองครั้งครับผม
เงานี่ หัวว่ามันสามเมตรหมดแล้ว
มัน
มึง
มันไม่ดูเดือดนะครับผมวันนี้
เอาสองเจ็ดเลย
ตอนนั้นลองที่ละ
ก็เลยต้มต้มเปื่อยๆ
สองเจ็ด
ลูกคู่ร่มมาสามหมื่นหาขนาดซื้อเข้าอุดร
มาลาบนะครับนี่ นี่ครับคนซอยนี่ ซอยซอยบางๆนะครับนี่ตับนะครับนี่
วัดพ่อกามาจอดให้เมื่อนั้น
บ่มีเลยสองมีนี่
อันนี้เขายืนเนี่ยลำเขาจะยาวมากยืนลำ
อยู่ง่ายบ่
อยู่
ยาว
ช่วงนี้
อยู่ไปไป
ไปมาเจอลูกลูกมันก็อยู่
จะเป็นลาบเลือดนะครับลาบเลือด
ลำโซ่ยาว
ผมลูกลูกลูกกระลุนเขื่อน
จะลวกเลือดหรือใส่หอม
หัวลุน
ลำยาว
ลูกกระลุน
ชีไปเรื่อย
เล่หรือบ้ามัน
หรือหอม
ร้อยแปดสิบ
เล่ไอ้ต่อย
เล่บ่
สูง
เออ
ต้นหอมอีกทีนะ
ท่วมหัวก่อนพี่
เล่แท้เงาอาลาด
ครับนี่ รอติดตามอยู่ครับนี่
หัวคนขน
ห้อย
อร่อยครับนี่อร่อย
หัวคนขน
สูง
ไก่ช่วงนี้กำลัง
พันแท้เลือดลอยว่าเส้นสัตว์
กำลัง แซ่บนะครับนี่
กูไม่พอกูไปบอกเขาบาท
กำลังอร่อยครับผม
เลี้ยงซื้องัวซื้อเขามาบ่
กูเอาเงินให้เขามาเลย
นี่มีมี
เงินเขามา
บ่ว่าแต่
มีขนมใบบัวด้วยนะครับนี่โปรโมทจาก
ลูกแม่แม่สาวมาออกลูกกู กูให้ลูกผู้ร่มสมมากูซื้อมา
อาจารย์ดอนนะครับ มีขนมครกขนมใบบัวขนม
มันแม่สาวนั่น
โอ้ยเขา
กู
ไข่
ถ่ายไป
ไปพอเขา
เต่านะครับนี่อาจารย์ดอนนะครับนี่เออ
ขนมว่าก็ใส่บริการหมอไก่กัน
เยี่ยมมาก
อร่อยครับโกเบ
กัน
ไปพอกูซื้อเลย
ฟาร์มครับนี่ มีบริการงัว วัววัวเอาผิด
หลุนเพิ่นเอาหลุนมาเพิ่นใส่
สองหมื่น
แล้วเพิ่นเริ่มได้ผมว่า
เออ นี่ครับนี่มีมีตำ
ทำสองหมื่นเขาให้เพิ่น
มีตำมะละกอด้วยครับจากครัวคุณฉลาดนะครับนี่เอออร่อยอร่อยครับ
เล่แต่ว่าเป็นเล่ เป็นเล่เป็นกัด
สุดยอดเลยดิ
อีลำนั้น มันเอออยู่เจ็ดมันก็ไปได้อยู่ เออตองมันให้มันดูตองมันไปว่ายากอยู่
นี่ครับนี่อร่อยครับช่วงนี้
งัวเจ้าสไตล์เดียวกันกับงัวตัวนี้เบิ่งนมก็ได้
ไก่กำลังนี่นี่ถ้าได้ไป
ลูกน้องว่าแม่นเด้อเขา
โดนเลือดหน่อยนี่สักหน่อยนี่โอ้ยกินกับข้าวเหนียว
ครับ ครับ
ร้อนๆนี่
เบนโน
เออ
มาให้
มาแต่ไสเด้อ
อร่อยทุกคนนะครับ
ต้มไก่นะครับ จากจากนี่เหลือเหลือแร่จากลาบนะครับ
ไก่ชนไก่ชน
นี่ไก่ชนนี่ เหลือแร่จากลาบก็มาเป็นกระดูกมาเป็นคอ แล้วก็ขานี่ครับ มาต้ม เหลือลาบครับนี่ลาบลาบลาบอยู่นู่นครับ นี่นี่ลาบเนื้อลาบ
ชำแหละชำแหละ
เออชำแหละออกมานี่เว้าไทยบกแข็งปานไหนนะครับ นี่เว้าไทยบกคล่อง
พวกลูก
อ่านี่ครับนี่ เหลือเหลือนี่หอมหอมพร้อมแล้วครับนี่ เหลือเหลือ เหลือมะนาวกับใบมะกรูดนะครับ เนี่ย นี่นี่คั้นคั้นคั้นเลือดครับนี่ นี่นี่คั้นเลือด นี่เชฟปักครับเชฟปัก จากครัวคุณฉลาดนะครับ
ยกไหม
นี่เชฟเชฟปักนี่ อืม เหลือเหลือครับ เนี่ยเหลือปรุงนิดหน่อยครับ อร่อย วันนี้
แซ่บมาก
อ่า
โอ้ขามทำงาน
อาหารซาดิสมากครับ
อย่าใส่
เลือด
เขาดีจับมือครับ
ต่อไปข้าวคั่วครับข้าวคั่วอ้าว
นี่ข้าวขัวเด้อพี่น้องเด้อข้าวขัว
เทลงไปเทลงไป
เล่ดีเลยอะไรอะ
อืม ข้าวขัวครับผมข้าวขัว
นี่ครับอ้าว อ้า
พี่มันจะแก่
ว
อืม
แง่พี่
อะไรอะไรต่อไปครับ
ครับสุรสใส่แล้วโมเป็นบ่หันหลงคือจะได
ใส่แล้วครับสูรสใส่แล้วผงนัวผงนัวใส่ลงไป
อ่าครับผม
ใส่หอเก่าแล้วก็อย่าลืมใส่หอใหม่เด้อ
แล้ว
นี่บักพริกก็หาเอาเองได้
ใส่หอ
อ่าพริกขั่วพริกเผานะครับ
จาก อ่า
นี่เอาใส่ลงไป
อืม
บอกเนี่ยมื้อนี้มื้อนี้มาอยู่อันถ่ายครัวอัน
อืม
อืม
อ่า
เตรียมเตรียมตุ๊กติ๊กบอกเขาไว้
นี่ขัวใหม่ๆตั้มหอม
เอาใส่ลงไปครับคั่วใหม่ๆนี่เอา
อืม ใส่หลายบ่ได้เด้เผ็ด
ไอ้ตึง กินอยู่กับบักกะสีสิเก็บไป
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หลายเผ็ดหลายครับนี่
กินอยู่กินอยู่
พริกพริกหน่วยมีไหมพริกหน่วย
พอจบ น้ำปลาไม่ต้องนะการทำอาหารเดี๋ยวมันจะอันนี้
อ๋อครับเกลือเกลือใส่หรือยังนี่
เกลือไม่มีนี่อยู่ไหนนี่
อ้าว เกลือนี่กระสอบนั่นกระสอบขาวๆนั่นใช่ไหมนี่
นี่
ข้าว
ข้าวสาร
โอ้งานเข้าแล้วเกลือหมด
นี่เตสุรส โอ้ยกูเห็นแล้ว
เออ
นี่เงื่อนโอสมอที่มันบ่มี
นี่นะครับ การทำกับข้าวอยู่ทุ่งนาก็แบบนี้แหละครับขาดเครื่องปรุงนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับนี่อ้าวมีอะไรก็ใส่ไปอร่อยเหมือนเดิมนะครับถ้าเกลือไม่มีก็แกะขี้ดัก
เออ มีหยังเขาก็เอาใส่ไป อืม อืม บ่มีหยังเขาก็ใส่ไปนี่เกลืออนามัย
เออ นี่สนุกนะครับนี่เอาอร่อยนะครับ
อืมมีดบ่มีใส่ปาก
อืม เอามีไม่มีก็ธรรมดาแหละครับนี่อาหารบ้านเรา
แน่บ่ออกอีก
<laughs> กัดรูใหญ่ๆนะครับนี่กัดรูใหญ่ๆ อืม
บ่กันอันนี้บ่ต้องไปใส่เด้อันนี้น้ำปลา
อืม มันมันมันเป็นอะไรครับมันเหนียว
มันเหนียว เป็นบ่บ่บ่เป็นหางลิ้น
อ๋อครับเผาความรู้ด้วยนะครับก็สำหรับ
แม่น
เชฟนะครับ
ใส่ไปบ่
อืม
มาขมใส่ขมมากันนี่ใส่เอา
ใส่อะไรบ้างนะครับนี่
พอแล้วจบ
แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ
อืมอืม
ใส่ชอบขมก็ใส่ดีครับ
อืม นี่หอมโรยลงไป
อ่าหอมโรยลงไป
อืม
นี่ครับนี่
ผักเน่านี่ใส่ลูกละ
กำลังมากำลังมา
อืม
มะนาวกำลังมานะครับนี่สำหรับ
อืม ซอยเลย
อ่า
อืมแซ่บปัดผีหลอกพอแล้วซั่น
โอ้อร่อยแล้วใช่ไหมครับ สำหรับครัวคุณฉลาดครับลาบไก่
ขึ้นขึ้น ฮะ
ว่าในเมื่อเริ่มบ่บัด
ครับลาบไก่
เดี๋ยวกินแจก
ฮะ
พอพอครัวเด้อ
กัน
อ้าวตักแล้วนะครับนี่เอา
โทรหากูอยู่
มื้ออื่นเช้าพู้นแหล้ว
โอ้ย
สังเกตที่เลือดนะครับนี่
แม่มื้อเจ้าจะเมื่อ เด้
นี่ครับ
แม่มือมือมาผุดแม่นกลับไปกลับอีก
อ๋อสุดยอดเลยนะครับนี่ ลาบไก่ของแท้ต้องเลือดไม่เหนียวนะครับนี่
บ่ ไปกลับ
บ่
กลับสิได้เฮ็ดงาน
แน่บาดนี้มึงจะ
เออ
หม้อต้มหม้อต้มหม้อต้มเนี่ย
มาจากไดบาดวันพฤหัส
ถ้าเบิ่งก่อนแหล้ว
นี่หม้อต้มนะ
ได้แต่หมอตัว
โอ้ย
ครับต้มต้มครับนี่ต้ม
เนาะ
เอาเริ่มเริ่มทายเริ่ม
ไก่ครับ
มือชุดถ่ายของเรา
ทาย
อืม
เด้อ
นี่คือพักพักมาแล้ว
อืม
ลุงหลานนี่คนมาหลายเด้
เออ ต้มไก่ครับนี่ต้มไก่
ก็มึงมึงถ่ายมึงถ่ายนานนาน
เหลือจากแร่มาแล้วนะครับนี่
ขนาดมันบ่เลย
ถ่ายเอาพี่แมงน้ำเนี่ย
อืมนี่ครับ
อะไรล่ะ
พี่แมงพี่แมง
บ่บัก
เออเบอร์เบอร์เบอร์เสียงมันนั่นน่ะเสียงมันนอนน่ะ
เสียนุ ทำงานอยู่กรุงเทพตลอด
มีมีหัวไก่ตีนไก่ด้วยนะ
มันบ่ลุกทางหัวมัน
เอิ้นมัน
ครับนี่
บ่
ก่อน
เอา
บ่ทันมา
เทน้ำลงไป
เพื่อนมันปลุกอุ้มมาเลย
โตมากับอยู่กูอยู่เลยน่ะ
ครับเอาเสร็จ
โอ้อันอันนั้นหัวหน้านั่นน่ะ
กินแล้วนะครับนี่
เออแท้พี่นั่น
ซิมซิมแน่ซิมแน่
เออ
นั่นแหละมาได้น่ะ
เนี่ยเออ เรามาแล้วบ่
ลูกลูกเบิร์ดนี่
ครัวคุณ
สีมา
กาเลย
ฉลาดเนี่ยซิมซิมซิมสดแน่สดสดคำใหญ่นะ
วัดพุทธ ร่องนี้ละขนาดวัดอื่นนั่น
โอ้
มาหักกับความ
ถ่าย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 เอาพี่
เออนาโนเนาะเฮือน
เออ
แมงน้ำเนี่ย
ติดเฮือน
เอา
นั่นละ
พ่อบ่กินน่ะ
สดสดคำใหญ่โป้หมดโป้หมด
เมื่อนี้ให้ โทษให้
เย็นนี่
เออโอน
เอ
เออ
เงินโอ้นเงินเขา
ย
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
ให้ซื้อพัดลมมาเป็น อันนั้น
โอ้ย